Thank you so much for joining us on the show today พี่ออส
I feel a lot smarter.
รู้ไหมว่าที่ยังพูดมันแบบมีค่ามาก It means a lot to me อ่ะฉันโดนอะไรทิ่มหลังอ่ะไม่เธอเมื่อกี้ฉันล้มลงไปเครื่องบินทิ่มหลังฉัน Ouch, ouch. Are you having fun and learning a lot of new words? สนุกอยู่แล้วรู้สึกว่าได้เรียนคำศัพท์ใหม่ไหมวันนี้
Oh yes.
Yes.
Yes, baby.
<laughs> จำแต่ละอย่างเนี่ยรู้เลยมาจากหนังไม่ดี Yeah baby ว่ะ
<laughs> Come on, baby.
โอเคหยุดหยุด
<laughs>
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหยุดนะ
โอเค โอเคครับ
Okay, so let's play Scrabble.
Scrabble.
Yeah, you know what Scrabble is?
Word word.
ใช่แต่ว่าประเด็นคืออะไร We are not <laughs> เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เล่าสิ โอเค โอเค
We are not going to play the whole game.
อืม
เรามีกฎของเราไง
ครับ
เรามีกฎที่เราจะเล่นเกมนี้ด้วยกันก็คือว่าเราจะเลือกคำแบบ randomly เราจะเลือกตัวอักษร
ครับ
มาเช่นตื้อดึง ได้ตัว N
อืม
แล้วก็ต้องมาลองนึกดูว่าเราจะสร้างคำอะไรจากตัว N ในสิ่งที่เราเรียนวันนี้ได้ไหม
N.
วันนี้เรามีเรียนอะไรตัว N ไหม
No.
ถูกต้องไม่มีไง ก็แค่นั้นเข้าใจกฎยัง
อ่า ไม่ยาก
ดังนั้น let's play game. Let's play. Go.
A
A
A
anything A มีไห
A A มีไหม
ม
A
A มีไหม A nothing, nothing, nothing มีไหมไม่มี
A A A Nothing ไม่มี
nothing.
ไม่
Accent.
อืมมั่วละไม่มี
ไม่มีชื่อเกมเลยจะไปมั่วอะไร accent A มี
นี่ไม่มี
accent มี hello, trust me, trust me.
นะ
Accent สำเนียง
อ๋อ accent อ่าครับ
Yes. เช่นสมมติว่าอะไรดีอยากเราจะอยากสร้างภาษาอังกฤษดีมา ผมชอบสำเนียงคุณอย่างนี้มา
I like your accent.
Yes, I like your accent. ต้อง your นะ
อืม
your I like your accent.
Your I like your accent.
โอเค accent ดีมากดี มากเอางี้ให้สัก20คำไปเลยเป็นไง
Thank you. อ๋อแต่แล้ว
<laughs> What is it? What is it? S.
S shirt.
Yes, very good. Okay, now เราต้องพูดประโยคภาษาอังกฤษให้ได้
Shirt.
I want to
I want to buy
this.
this shirt.
Yes, I want to buy this shirt.
Yes.
Perfect. See? Okay.
Okay.
ปกติแล้วคือ I want เนี่ยมากับ to นะ I want to go. I want to
I want to sleep. I want to eat.
Okay, very good, very good. เรามีเวลาเท่าไหร่
ไปเรื่อยๆเลย
What do you think? What do you think so far?
So far.
No. เฮ้ย
<laughs>
ฉันทำร้ายแขกรับเชิญได้ไหมอ่าคือ so far
So far ก็
เวลาแบบที่เราแบบชินว่าไกลจังอย่างเงี้ย
อ่า
คือ so far เนี่ยในภาษาอังกฤษอาจจะแปลได้ว่าเหมือนแบบว่าจนถึงตอนเนี้ย
อืม
เช่นว่า what do you think so far คือแบบคิดถึงยังไงคิดยังไงบ้างจนถึงตอนนี้ที่ได้มาร่วมรายการ
A lot of handsome.
A lot of handsome คือ you say I feel more handsome คือรู้สึกหล่อกว่าเดิมอย่างเงี้ยหรอเห็นไหมฉันเข้าใจเธออะ
ใช่ Thank you.
ฉันเข้าใจเธอนะ
Oh,
Oh
order, yeah,
yeah,
order.
order.
I want to order ladies.
นี่น่ากลัวมากเลยรายการนี้คนดูเยอะ สั่งอะไรสั่งผู้หญิงเนี่ยน่ากลัว Let's just
I love sandwich.
Okay. Oh, food you mean อาหาร
Food, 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 food. นะ
Yes, what is that? What is that?
นะ
R R R.
R R R Register.
Register. Very good.
Register.
ต้องไปลงทะเบียนอย่างเงี้ย จะต้องบอกว่าอะไร You ต้องอะภาษาอังกฤษอะ
Must.
Yes ก็ต้องเป็น
อืม
you
ข้ามครับ
เอานี่ข้ามอะไรล่ะกำลังจะได้แล้วเนี่ย
เฮ้ย
สมมติต้องบอกอะสมมติเราจัดงานอยู่ไงแล้วต้องบอกว่าคนบอกว่า
ไป
you must ไปลงทะเบียนก่อนอะก็ต้องเป็น you must อะไรเลยเมื่อกี้
You must register, please.
ได้นี่ หรือ you must register first
You must register first.
รู้เรื่องหมดเลยตบมือให้หน่อยสิ ว้าว มอบมง <laughs> Happy. No, it's good.
คุณไม่เหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อยมากเลยอ่ะ
<laughs>
ก็เขาบอกว่าอยากได้ energy เยอะๆอะรายการแบบ
เออ energy เหรอ
more energy
โอเค
นี่เหนื่อยมากปวดปอดไปหมดแล้วเนี่ยจากรายการภาษาอังกฤษอ่ะ
<laughs> ปวดปอดผมปวดยันปอดเลย
<laughs>
สุดท้ายมาสุดท้าย
Okay, last one, last one for today, okay? Ta-da.
KV
KNV อ่ะ Anything else? Anything? KNV?
No ไม่มีเลยวันนี้ไม่มีฮะ
ไม่มี ไม่มีเอาไปไปไปสุดท้ายเลย go.
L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 
I love you.
ว้ายแต่ก็เอาปิดรายการเธอ พอแล้ว L
รายการไงชื่อรายการ
ชื่อรายการไงลูกกอล์ฟไง
เออ
ลูกกอล์ฟ English มี L English
อ่า
แต่ว่าต้องขึ้นต้น I love เอาเมื่อกี้ให้จะต้องขอชมจริงๆ no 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 ถูก1,000,000%
ครับ
love.
And this word last แล้วด้วย
Last
last.
เห็นไหม This is going to be the last one เห็นไหมแล้ว love ออกเสียงชัดมากๆ I love you.
Love, love,
Love.
love.
ไม่ต้องขู่ฟอสิตั้งใจเรียนหน่อยชอบแกล้งอ่ะ
Love.
ก็ I love you. Okay, before we say goodbye today,
ครับ
we have to take a selfie.
โอเค
We must.
ต้องการเลยเหรอ
Yeah, we must take a selfie. แล้วก็เราก็จะ upload <laughs> ก็ทำหน้ารังเกียจฉันน่ะ
อัพโหลด
we ก็จะ upload มัน upload <laughs> อันนี้ก็คือเยอะไง
อัพโหลด อัพโหลด
เมื่อกี้ก็ยอมรับป้า
อ๋อแต่ว่าถ้าฝรั่งเข้าใจใช่ไหม
อัพแล้วก็เมื่อกี้เอาจริงๆเราก็เอางี้ภาษาไทยเราบางทีเราก็เยอะป้าก็แกล้งๆอ่ะ
อ๋อแบบเฮ้ยแกอะไรวะอะไรแกอัพโหลดอัพโหลดเฮ้ยอัพโหลด
อ๋อ upload <laughs> เธอเคยดูตัวเองบ้างไหมในทีวีอ่ะ
อัพโหลด ไม่ค่อยดูกลัวเหมือนกัน ไม่ค่อยกล้า
<laughs> So we're gonna take a selfie, okay?
โอเค
Selfie แล้วก็จะอัปโหลดลงไปใน Instagram นะ เราจะคิดถึงแคปชั่นของเราว่าอะไรดี เอางี้ เอางี้ Like me like my goatee ไม่นั่นแก้ม เฮ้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 ปล่อยน้องไปก่อน น้องเป็นสไตลิสต์ Okay, that's gonna be our caption.
I want order.
หยุด โอ้ยน่ากลัวจังเลย
<laughs>
No, seriously, I'm so scared. รู้สึกกลัวมาก So we're gonna take a selfie, okay? And our caption, caption ลองพูดสิ caption.
Caption.
Very good. Caption ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ
ครับ
caption.
Caption.
Very good. ของเราจะต้องเป็น love me แล้วกันเนาะ Love my goatee
ได้ครับ
คืออะไร รักผมต้องรัก
เรา
เคราของผมด้วย เหมือนแบบ love me love my dog
แต่เขาโกนไปแล้วนะภรรยาสั่งให้โกน
อุ๊ยอามาพร้อมอย่าเอามาใกล้กลัวมากเลยเมื่อกี้ รู้สึกลมหายใจถูกที่ใบหู One. Okay, and that's all for today.
ครับ
ให้แบบคุณแบบบอกกับคนที่ดูอยู่ดีกว่าว่า thank you for watching.
Thank you for watching.
เดี๋ยวจะลงรูปเลยแล้วก็จะมี hashtag
อ๋อของ
ว่า English Room TV
รายการ ครับผม
ก็สามารถไปตามพวกเราได้เนาะจริงแล้วทั้งสองคนเลย Instagram ของเราก็มี
ครับ
ขึ้นตรงนี้ ขึ้นตรงนี้
ตรงนี้
It's okay.
โอเค
Alright, so once again, PR, thank you so much for joining us on the show.
Thank you. ครับผม
Okay, and for thank you so much for making it fun. คือทำให้มันแบบสนุกมากอะไรอย่างเงี้ย วันนี้มีความสุขมากจริงเธอมีความสุขมาก
โอ้ Very very
ดีมากนะพูดอย่างนี้ฉันก็ไม่แก้แล้ว
very
ไม่เป็นไรแล้วนะ I will see you again,
<laughs> ครับ
hopefully. หวังว่า
ไซน์เซ็นสัญญาเลยไหม
ไม่เซ็นเลยไม่เซ็นละ hopefully.
อ๋อโอเค
โอเคหวังว่าจะได้เจอกันอีกเร็วๆนี้นะคะ ส่วนสำหรับใครก็ตามที่ดูอยู่นะคะ
โอเคครับ
Thank you so much and I will see you again.
Tomorrow.
Not tomorrow.
Next week.
Yes, I will see you again next week. วันนี้ลาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ